สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำเมนูนะครับ ป๋อเปี๊ยะ แป้งยวนนะครับผม วัตถุดิบของเราก็จะมี อ่าแครอทนะครับผม เรารีดออกมาเป็นฝอยนะครับแล้วก็ถั่วงอกนะครับผม แครอทนะครับนี่แครอทแล้วก็กระหล่ำปีนะครับ เนี่ยเรารีดไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปผัดกับไก่นะครับผม โอเคไปดูไก่เราผัดไก่อยู่นะครับตอนนี้ คือไก่เราจะใส่ไม่เยอะนะครับผม ซึ่งไก่เรานี่ได้หมัก เครื่องไว้แล้วครับจะเป็นพริกไทยรากผักชีนะครับผม ซึ่งได้หมักไว้แล้วนะครับ แล้วก็ เราก็เอาไก่ไปสับนะครับ สับแล้วก็เอามาผัดก่อนนะครับผมเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอา อ่า แครอท ถั่วงอกแล้วก็ กะหล่ำปีมาผัดกับไก่นี่ครับ ตอนนี้เราจะใส่เครื่องหมักลงไปอีกชุดหนึ่งครับผมให้ถึงเครื่องนะครับ ก็จะเป็นรากผักชีแล้วก็พริกไทยดำนะครับผมซึ่งเราได้โขลกไว้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะปรุงเครื่องนิดหน่อยนะครับผมก็จะมีชูรส รสดีนะครับแล้วก็น้ำมันหอยนิดนึงนะครับผมแล้วก็น้ำตาลนะครับผมเพิ่มความหวานนะครับ โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาผักลงก่อนนะครับผม เอาผักลงก่อนนะครับ ซึ่งเราจะไม่เน้นเนื้อเนื้อนะครับผม เราจะใส่พอประมาณนะผมใส่ไม่เยอะนะครับผมเราจะเน้นผักนะครับ เราผัดให้พอประมาณไม่ต้องไม่ต้องให้สุกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปห่อนะครับผม ไปห่อ ปอเปี๊ยะครับผม อืมแล้วก็เราจะเอาไปทอดอีกทีนึงครับผม โอเคครับผม ส่วนแป้งที่เราใช้ห่อเนี่ยเป็นแป้งแป้งยวนนะครับผม ปอเปี๊ยะแป้งยวนนะผมโอเคครับขออนุญาตผัดเครื่องกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นนะครับผม ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไป ใส่วัตถุที่เรา ใส่อะไรใส่ถาดเอาเพื่อที่เอาไปห่อนะผมเดี๋ยวเราจะตั้งพักไว้ให้เย็นสักแป๊บหนึ่งนะผมก่อนที่จะไปห่อ ครับ ส่วนน้ำจิ้มของเราก็จะเป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
อาจารย์นะครับผม
น้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่นะครับผม
กินแก้มกับจ้ะ
แก้มกับอาจารย์นะครับผมโอเคครับ ครับหลังจากที่ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะครับนี่ เราจะใช้แป้ง แป้งยวนนะครับผม เอาน้ำลูบก่อนแล้วก็ห่อนะครับผม โอเค ซึ่งเราไม่เน้นไม่เน้นพวกเนื้อสัตว์นะครับเนื้อไก่ครับวันนี้เราจะเน้นผักเยอะๆหน่อย โอเค เดี๋ยวจะเป็นแป้งแบบนี้นะครับผมเนี่ย ซึ่งผมจริงเขามีแป้งแป้ง แป้งโดยเฉพาะของเขาอยู่แล้วผมปอเปี๊ยะนะ แต่เราใช้เพราะพอดีเรามีแผ่นแป้งอันนี้อยู่แล้ว แป้งยวนเนาะเราก็เลยใช้แป้งนี้มาห่อเลย ก็ทำได้ผมเนี่ยหน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ <coughs> การห่อชุบน้ำกันครับ เดี๋ยวตักเครื่องมาใส่ครับผม ประมาณนี้ครับผมใส่เกียร์เกียร์ ก็หมุน
ปิดหัวไว้เดี๋ยวไส้ทะลัก
หมุนปิดหัวไว้แล้วก็นี่ครับ โอเคหน้าตาประมาณนี้ ครับขออนุญาตห่อครับผม เดี๋ยวเราจะข้ามไปในขั้นตอนการทอดเลยนะครับ หลังจากที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอามาทอดก่อนนะครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับผมแล้วก็ปรับ ปรับให้ไฟเหลือประมาณปานกลางนะผมแล้วเราจะเอานี้ เอาปอเปี๊ยะเนี่ยไปทอดนะครับผมลงไปทอดนะครับ โอเคนี่ครับประมาณนี้ นะครับ คือไฟให้อ่อนนะครับ ผม ประมาณนี้นะใส่ให้หมดเลยสองชิ้น สองชิ้น โอเค เนี่ยผมประมาณนี้ครับจริงๆต้องน้ำมันน้ำมันให้ท่วมนะครับผม แต่เราใช้ประมาณนี้ก็น่าจะได้นะครับ ไฟให้อ่อนนะครับผม เพราะว่า เครื่องข้างในของเราอ่ะ เราผัดมันสุกแล้วนะครับผมเมื่อกี้ โอเค ค่อยๆเกลี่ยไปครับ อาจจะติดนิดนึงนะผมไม่เป็นไรครับ ทอดให้เหลืองนะผมให้เหลืองให้กรอบนะครับ ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ก็ผมระหว่างที่เราทอดเมื่อกี้เราได้ไปทำอ่าน้ำจิ้มมานะผมน้ำจิ้มอาจารย์เนาะ ก็จะมีน้ำส้มสายชูนะครับผม หอมแดงครับผมแล้วก็พริกขี้หนูนะครับผม แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับผม หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะผมเพื่อจะจิ้มกับ ปอเปี๊ยะนะครับผมโอเค ก็จะมี น้ำจิ้มอีกอย่างหนึ่งคือน้ำจิ้มไก่เนาะ สามารถเราจิ้มได้นะครับผม โอเคครับ เนี่ยผม นี่ก็น่าจะสุกประมาณนี้น่าจะสุกเพราะว่า แป้งนี้ทอดมันจะไม่เหลืองนะผมเพราะว่ามันไม่ใช่แป้ง เฉพาะทางของเขานะครับปอเปี๊ยะเป็นแป้ง อ่า แป้งเป็นแป้งเลยนะ เป็นแป้งยวนนะครับผมนี่ ถ้าแป้งปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะมันจะเหลืองนะครับผม หน้าตาก็ออกจะได้ประมาณนี้นะครับผมไม่เหลืองครับผมเนี่ย แต่มันจะกรอบนิ่มครับผม มันมันจะกรอบนอกนิ่มในเนาะ เรามากิ้งไว้กิ้งกิ้ง ต่อทอดต่อ ครับผมหน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะผม ปอเปี๊ยะแป้งยวนนะครับผม ทอดออกมาแล้วมันจะไม่เหลืองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ไม่เหมือนแป้งปอเปี๊ยะโดยตรงนะครับ น้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มอาจาดแล้วก็น้ำจิ้มไก่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม